บอสมี role อะไรบ้างกับบอสอะ
จอร์ดไอเดียวไอเดียวไอเดียว
จอร์ดจอร์ดจอร์ด
สมัยอินโล
จอร์ดคืออะไร
ได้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 
จอร์ด
เล่นละครช่องเจ็ดไม่เอา
กูทำไม
สมัย
จอร์ดฮาวดี้
แล้ว
เอาดิบอสมี role ชื่อจอร์ดด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
บังให้ผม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 บังให้
จอร์ด
ไอ้บอสไอ้บอสบอส
บังให้
ไอ้บอสเมื่อกี้บอสบอสบอกเออจะเล่นหลาย role ใช่ไหมแล้วแล้วไอเทลถามกูเลยบอกว่าชื่อจอร์ดถามชื่อจอร์ดคือใครไอ้จอร์ดอะ
จอร์ด
ไม่อันนั้นลุงแม็กเขียนบทให้กูต้องเล่นโอ้ไม่มีหรอก
อย่างนี้ก็นับดิอย่างนี้ก็นับดิว่าถ้าบอสเล่นอะ
อันนั้นมันชื่อแฝงปลอมตัวเฉย
จอร์ดเหรอ
เสื้อกรีดยางด้วยเทว
จอร์ด
น้ำแฝง
เท่แต่เลยว่ะเออบอสเล่นมากี่ role แล้วบอสอะ
ไม่มีโรเดียวโรเดียว
ก็บอกมีเนคำด้วย เนคำนับไหม
นับอันนั้นไอ้นี่เฉยไม่นับไม่เกี่ยว
อันนั้นเกียร์เหรอ
เออ
แล้วไอเดียวไอเดียวแล้วมาลืมคนในแก๊ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรปัญญาอ่อนเดี๋ยวพูดดิขอว่ะ
สมบัติบาทไปละ
มันมันมันคือการโลพีหรือเปล่าบอสโลพีไง
ลืมอะไรหมดเลย
โอเอ๋อดิเหี้ยทำไมเราไม่โคตรปัญญาอ่อนอ่ะ
เอาบอสนี่
ร้องร้องหน้าตีมทำไมวะก็เดี๋ยวร้องเรื่องอะไรวะ
ชื่ออะไรพี่บอสชื่ออะไร
อุ้ยบอสเล่นหลายโลเหมือนกันด้วยว่ะ
วางยีพีแดงด้วย
จอสั้น
แต่บอสบอกว่าคนปัญญาอ่อนเล่นหลายโลไง
ยีพีแดง
อะไรเนี่ยจอจอสั้นบอสสามสามอันแล้วนะ
ยีพีแดง
เอาแล้วอ่ะเอาแล้วอ่ะกูขอดูแบบใกล้ชิดนะ
เรื่องเปลี่ยนเรื่อง
จอร์ดใจเย็นจอร์ด
เวทเวทโดนเอ้ยใครชนะว่า
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอจอสั้นเขินเว้ย
ไอเทลไอเทล
จอสั้น
ไอเทลไอเทล
งูเห่างูเห่าเอ็มเควะจำได้ปะ
ไอเทลไอเทล
มึงเอาไอ้ละเข้า LK ได้ไงวะป๊อปตอนนั้นมีตีหัวกูอยู่เลยไอ้เหี้ย
ผมไปเข้าได้ความพี่มัน
มันตีแล้วมันด่ากูว่าอะไรนะกูจำความไม่ได้ละ
ไอผมไม่เคยด่า
มันตีเสร็จแล้วมันก็วิ่งเลย
เรา
กูว่าอยู่บนรถเหมือนเดิมมันน่าจะ work สุด
ไอ้เหี้ยตี
เฮ้ยพี่ตีมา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 
แล้วตีใหญ่ตีใหญ่
ไปไปเอารถรถไปไปไปหย่อนลงนะรถบินเขาอะไปหย่อนอยู่
ไอ้ตีไอ้ตีมึงจำแก๊งนครบาลที่ไอดีได้ปะ
โอนดูโอนค่าข้าวแบบ
โอ้ลูก
ใช่นครบาล
มหานครนะ
มามหานครมหานคร
เดี๋ยว
ที่เรือนๆอ่ะที่เรือนๆที่ไอดีอ่ะ
สีแดงอ่ะพี่จำได้ปะที่มีรอยยักษ์อ่ะ
เออ
ใส่ยักษ์อ่ะ
โอ้เขายืนเรียงแถวรอเลยอ่ะ
แก๊งเรือนเหรอ
ทำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยแก๊งนั้นกูจะดูไฟอีกดิ
โอ้ย
ก็โดนขุดก็โดน
อดีตเยอะอดีตเยอะไอ้ตัวนี้อดีตเยอะ
ขุดอะไรวะกูจำไม่ได้จริง
เด็กน้อยตีกันอะกูอยากไปแจมอ่ะขอเป็นตัวแทนแบบร่างบังบอลได้ไหมมาวิ่งเข้าไปตีอ่ะ
ๆไอ้ไดมอนเฮดคืนใช่ไหมเนี่ย กูรับเวทมาอย่างเยอะเลยนะมาเฮดคืนนี่กูรวยเละ
เวทชนะอยู่แล้วพี่
ผมเห็นเวทอุ้มตบอย่างเดียวเลย
เออพี่ตีทำไมเวทอยู่ดีขาขึ้นอ่ะพี่
โหนะเล่นร้านก็โหนะ
คนเก่าเขากลับมา
เอออยู่ดีมาเอา DMH เลยอ่ะ
มาว่ะเวทมาว่ะ
เอาคนเก่าๆรับเวทมาเยอะไม่ใช่
ไอไอเอ็กยังอยู่ป่ะเอ็กอะลองเอ็กอะไรน่ะ
ไม่ใช่เซตใหม่เหรอ
เออเยส
ตัวเก่ากลับมาแล้ว
เวทลงก็กินแล้วอ่ะว่า
เหมือนเวทจะชนะแล้วด้วยตอนเนี้ย
พวกอัปเปอร์กลับมาป่ะเก่าเก่า
อะไรแต่
เก่าเก่าไป
ข้างนอก
นั่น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 เก่าเก่าไป
เก่าเก่า
เปอร์แจ๊สเปอร์ทาโร่ว่าไงพี่ชิปเปอร์ว่าไงพี่
นายเมียมึงก็เอาอ่ะนายน้อง
นายยูมูบ้าจัดเลยว่ะ
อุ้ยอุ้ย
จริงไหมน่ะ
บ้าครับบอส
เฮ้ยไดมันเฮลีได้นะไดมันเฮลีได้เลยมันเฮลีได้
บอสครับบอส
อ่ะ
ตอนบอสโดน เจ เค อุ้มอาวุธจะหายบอสร้องไห้เหรอครับ
เอามาจากไหนอะทิว
กู
รีเพชรรีได้ว่ะรีเพชรรีได้เรื่องของเทวไว้ก่อนนะ
โอเคบอสโอเคโอเคกูกูอยู่กูอยู่อยู่บอส
ตอนที่แก๊งตอนที่แก๊งจะโดนอุ้มอาวุธหายเขาไปเดินร้องไห้อยู่สะพานเหินใหญ่เหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีนะมีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีหรอกไม่มีหรอก
จีโร่หรือเปล่าครับพี่ตี
โคตรรักแก๊งกูเลย
ไม่มีเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมเคยเห็นคลิปนี้ด้วยนะ
โลบีเหรอโลบีโลบีโลบี
เฮ้ยกูไม่ออกจริงอ่ะไม่หยุดพูดอ่ะ
อยากเล่นบอสอยากเล่นอยากเล่นบอส
โอ้กูไปดูย้อนหลังมาแทบร้องตามไปเดียว
นะนานที่บอสโดนแซวบอส
โลบีโลบีโลบีเหรอ
เพื่อนตาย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 
ซึ้งว่ะ
เพื่อนอีกเพื่อน
เพื่อนดีเพชรกลับมาเหรอ
ถ้าวาง อี พี กันน้อยจัดเลยเซ็ตประหยัดป่ะวันเนี้ย
เฮ้ยไดมันเฮชนะ
มันหมดแล้วบ้าง
โอ้โหใครขับรถเหยียบวะ
คนเท่าอยู่นะ
ไปนานจัดไปนานจัด
ว่าไงชุบออมีให้เห็นป่ะ
ค่อยๆลงว่ะไม่รีบ
เซ็ตประหยัดจัดเลยว่ะ
เหมือนกูนั่งอยู่บนสวนสนุกอ่ะ
ใครมันชนนักหนาวะ
กูเริ่มฉุนแล้วเดี๋ยวขอกล้อง
ไม่ได้นะบอสไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนปรับนะ
เฮ้ยดีเอสรียู
ไม่ได้นะบดไม่ได้นะ
ว่ามีงานชุบออว่ะโอ้ภาพชุบออก็มีให้เห็นในแม็ก
ไอ้ดูดิใช้วงแดงอย่างคุ้มอ่ะ
เนี่ยวะกูไม่เห็นวงแดงเลยว่ะ
นั่นไงวงแดง
เก็บไว้ก่อนก็ได้พี่
เอาโทรศัพท์ออก
ใช้อยู่ตรงมุมเลย
มันไม่ดีเหรอวะก็ใช้ปืนไม่ได้โอ้โห
อุ้ยเวท
โอ้ยเพิ่งมาใช้ว่ะ
บัตรสองบัตรสอง
พี่ตีรับใครมานะพี่ตี
ไอ้เหี้ยเสีย
โอ้โหยิงพี่กว้างเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยเอาแล้วไม่บอกเขาประหยัดเขากดเรือเลยไอ้เหี้ย
ไม่ตอนแรกมันไม่ใช้ไง
เฮ้ยมึงอย่าทิ้งศพเพื่อนนี่มึงกลับมากู้กันดิเฮ้ย
เฮ้ยโค้ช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 โอ้ไม่เอาพี่ตีพี่ตีอย่าบอกแผนดิพี่ตีบอกแผนก็โดโอ้โห
เต็มตัวเล่น
นี่ก็โดนดิเวทก็โดนดิ
เอ้ยเดี๋ยวนี้เริ่มเห็นคนใช้ทิกไวหลายคนแล้วนะ
กดผ่านเปล่าวะ
ไม่มันมันไม่ได้เห็นผลผลจริงบอส
เออมันลุกไวอ่ะ
มันเบี่ยงบอลก็ไม่ตายด้วยไงที่ผมบอกบอสอะ
ที่ผมบอกบอสเหรอ
เออใช่
เวทวะเวทวะ
หน้าใครไปเนี่ยหน้าเหี้ย
อดัมแม่งแม่งเหมือนที่บอสบอกจริงเว้ยมันคือสายเลือด ดี เอ็น เอ ชิ้นสุดท้ายอะของของไดมอนด์เฮด
แล้วแล้วแล้วมันควรสาบสูงไหมป่ะอย่างเงี้ย
แม่งเรื่องจริงเลยเฮีย
ก็อย่างนี้แหละ DMH อ่ะไอบอลพยายามจะเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่ผิดทางแต่แกงมีรีเสลอไปทำสปอนเซอร์เนี่ยคุณรั่วจัดโอ้
งานป่ะบอสงาน
ไอบอลบอกว่ากำลังคุยให้ทุกคนนะทำไมบอสพูดอย่างนี้
ดีแล้วมาทำงานก่อน
เดี๋ยวไปเอาข้าว
เกมอะไร
เกมอะไรวะมันทำเกมอะไรวะ
Seven Knights Seven Knights
อะไรนะพี่
รู้จักเกมอะไรวะ
มันเดี๋ยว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 
เกมไอ้นี่อ่ะสู้กันอ่ะสู้กัน
แบบถือถือศพเป็นปืนนี่ใครคนคิดว่าเทว
โอ้ศพเต็มเลย
โหไอ้นี่ออกไม่ได้นะโดน อี เอ็ม พี
เทลเป็นคนคิด
ใช่ป่ะไอถือศพเป็นปืนอ่ะ
ใช่
เทวเหรอเทว
จริงๆมันขับเข้าไปในวงแดงได้
โอ้ยเทียวแม่งก๊อปอาร์อาร์มาอีกทีจำได้เลยอะไรเงี้ย
จุ่มด้วยไอเทลไอเทลคิด
ไอมัมมัม
ยังไงผมก็เชื่อว่าน้องผมคิดบาเลอร์เป็นคนแรกครับ
มัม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 ได้มัมมัมนี่โดนก๊อป
บอลเลอร์ปิดอุโมงค์ใช่ไหม
เหมือนพี่แก๊งพี่ตีเลยชอบมัมมัมเนี่ยชอบก๊อปก๊อปผมนั่นแหละ
เออเฮียกูก็เหนื่อย
ดราม่าแล้วบทบทผู้ถูกกระทำมาแล้วนะมานะ
กูกูโคตรเหนื่อย
เอ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ตีทำเป็นแซววอสผมของพี่ก็มีนะอย่าให้เหล่านะ
ไปเลย
ใครใคร
หวยห้าทีแตกมันดีสัตว์
ใคร
พี่ตีโดนพูดห้า
ใครจะออกแก๊งยกมือ
โดนพูดห้าดิ
โอ้หนักกว่าหนักกว่าใครจะออกแก๊งยกมือกูบอกให้ของพี่ตีอ่ะ
เรียกแกมาหน่อย
เดี๋ยวกูยุบแก๊งละ
ไปเรียกแกแกมาเผาหน่อยวะเอา
พวกเขากดผมพังเลยนะที่แฟมอ่ะ
โอ้ยมึงต้องเจอเขาสมัยซัมเดย์ร่างปีศาจอ่ะ
โอ้ยสั่งตำรวจได้อ่ะกูจะหลุด ยังคนบ้า
ชี้นกเป็นนกชี้นิ้วชี้ไม้เป็นไม้
โคตรสุดอ่ะยุคมหาอำนาจของจริงอ่ะ
เอาทุกทางอ่ะ
นี่ไง
ใช่ป่ะใช่ป่ะหาที่ร้อยใช่ป่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเล่นร้านพี่ก็ชอบหาร้าน
เวทว่ะ
อะไรวะ
ว่าง
เหมือนที่สองปีอ่ะ
มาละมาละ
สมแล้วที่เป็นกระสอบทรายเดี๋ยวไว้เราหิวเรื่องเงินแล้วค่อยเป็นสกิลแล้วกันแดงแดงนะ
ว่าไง
ถามบอสเรื่องเหินใหญ่ดิ
แต่แต่แต่ว่าอดัมซัดหมดนะตอนนี้อดัม
คืออะไรครับ
เพราะวันไหนเราเครียดเครียดอยากหาแกงเล็กตีก็ค่อยไปไปสกิลเนี่ย
มันติด
ว่าแบบอยากอยากหาอะไรด่าฟรีอ่ะ
มันติด
ตอนเหนื่อยกับชีวิตอะ
พี่บ๊อบแล้วนี่พี่บ๊อบเป็นอะไรอ่ะ
โมงมันได้ประมาณกี่
ไม่เห็นคุยกันหนูเลยพี่บ๊อบ
สามสิบกว่าอยู่นะ
บ๊อบอย่าระแวงเกินไปบ๊อบอย่าระแวงเกินไปมันไม่มีอะไรแล้วบ๊อบมันไม่มีอะไรแล้ว
พี่บ๊อบ
ไปได้แล้วได้แล้วว่ะ
หน้า
เอามาทับประวัติบอสใส่ใหม่ต่อบ๊อบเล่าให้ฟังหน่อยไงต่อมา
หน้า กูบักกูกูบักหรือหน้านามีบักวะ
ผมลืมเก็บตอนนั้นอ่ะ
บ๊อบ
ครับ
รองพื้นเหรอนามิ
มาสิขึ้นมาผ่านมา
แอดดอปมัน
หนูย้อมผม
ดอกไม้ไหน
แล้วมันหยดลงหน้าเหรอ
เล่นเล่น
เก็บรถก่อน
สีมัน
airdrop airdrop
เล่น airdrop นะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขาก็
ใครหายกูปรับเหมือนเดิมนะไอ้สัตว์
สีมัน
จะพาบ้านแกมาดีของ
สามนาทีแล้วเข้าไปเช็คชื่อกันเลย
บอสบอสเคยคบกับพี่บอยสายด้วยเหรอครับบอส
รั่วไม่เคย จิ้นกันไปเอง